เอาละฮะน้องฮะและแล้วเราก็ได้เวลามาสรุปของทั้งบทนี้เลยนะครับให้เหลือพี่บอกเลยนะเอาจริงๆถ้าน้องจดตัวเล็กหน่อยนะ ไม่ถึงครึ่ง A4 <laughs> ทั้งแก่นทั้งหมดเนี่ยมันเหลืออยู่แค่นิดเดียวจริงๆนะครับน้องดังนั้นเรามาจด X-map กันเลย มาจด X-map กันเลยนะครับสรุปทั้งบทนะครับให้เหลือประเด็นนะฮะที่สำคัญจริงๆเนี่ยเหลือแค่ไม่ถึง A4 นะครับในเรื่องของการเคลื่อนที่วงกลม และบวกเรื่องของอะไรเข้าไปด้วย ความโน้มถ่วง gravity เข้าไปด้วย ให้มันครบทั้งหมดไปเลยนะฮะเหลือแค่ไม่ถึง ครึ่งหน้า A4 นะครับ อันนี้พี่เว้นที่ให้จดไว้แล้วนะครับมันจะมีหน้าอะไรฮะว่างหน้าที่7นะครับน้องไปจดที่หน้านั้นนะ อ่ะน้องครับแน่นอนที่สุดนะครับน้องว่าการเคลื่อนที่แบบวงกลมก็คือจะต้องมีวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับซึ่งเบสิกที่สุดก็คืออะไรนะ มวลผูกเชือกป่ะ นะมวลผูกเชือกนะครับแล้วก็เคลื่อนที่เป็นวงกลม นะคะเคลื่อนที่เป็นวงกลม และเราก็เรียนมาแล้วว่าการที่มันจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้จะต้องมีอะไรคะ แรงในธรรมชาติที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางอย่างเช่นถ้าเป็นเชือกก็คือแรงตึงอะไร เชือกแต่จำเป็นต้องเป็นเชือกไหม ไม่จำเป็นมันอาจจะเป็นแรงเสียดทานสถิตก็ได้อย่างเช่นกรณีของรถเข้าโค้งจำได้ปะหรือถ้าเป็นอะไรฮะดาวเทียมโคจรรอบโลกมันอาจจะเป็นแรงดึงดูดระหว่างมวลก็ได้ดังนั้นเอาเป็นว่าก็แค่อะไรคะ มีแรงอะไรก็ได้ในธรรมชาติ นะคะยกตัวอย่างเช่น แรงตึงเชือกใช่ไหม แรงเสียดทานสถิตในกรณีของรถ โอเคป่ะแกว่งกรวยก็คือแตกแรงอะไรที่เราเคยทำมาเนาะ หรือถ้าเกิดเป็นแรงโน้มถ่วงก็อาจจะเป็น GMM ส่วน R กำลังสองอะไรก็ได้นะครับที่เป็นแรงธรรมชาติแต่สุดท้ายครับแรงธรรมชาตินี้ต้องอะไร ทำหน้าที่ เป็น แรงเข้าสู่ศูนย์กลาง โอเคนะคะ และเราก็จะได้แล้วนะครับน้องว่าท้ายที่สุดตามกฎของนิวตัน FC ก็ต้องเท่ากับ MAC นะคะแต่ AC ของเรามีกี่เวอร์ชัน2 เวอร์ชันมีเวอร์ชัน V กำลัง2ส่วน R ใช่ไหมแล้วก็เวอร์ชันอะไรคะ V เท่ากับโอเมก้า R แทนค่าเข้ามาปุ๊บมันจะกลายเป็นโอเมก้ากำลัง2 R นะอันนี้พี่ใช้ R ตัวพิมพ์เล็กใช่ไหมพี่ใช้ R ตัวพิมพ์เล็กให้มันเหมือนกัน โอเคนะ แต่คราวนี้ครับน้องก็รู้ว่าโอเมก้า มันคืออะไร มุมที่กวาดไปได้ต่อหน่วยเวลาใช่ปะถ้าครบหนึ่งรอบ มุมจะเป็นกี่เรเดียน2พายเรเดียนและเวลาของการครบหนึ่งรอบเราเรียกว่า1คาบนะครับและคาบมีส่วนกลับเรียกว่าความถี่ก็คืออันนี้เป็น2พาย f เห็นป่ะเนี่ยสูตรของบทเนี่ย สรุป จริงๆนะสรุปจริงๆนะ มันก็มีแค่นี้แหละ แต่คราวนี้เวลาทำโจทย์จำได้ป่ะเวลาทำโจทย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโจทย์รูปแบบไหนใช้อะไรเสมอ the algorithm เสมอนะครับและ the algorithm ความจริงมีกี่ step 3 step นะครับวาดรูปตรงที่โจทย์ถามเขียนแรงกระทำให้ครบหาระนาบวงกลมให้เจอใช่ไหมเพื่อตั้งแกนเข้าสู่ศูนย์กลางและ step สุดท้ายก็คือตั้งสมการนะคะแต่ถ้าเราจะยุบย่อ3ข้อให้เหลือสำคัญแค่ข้อเดียว ข้อไหนสำคัญสุด ข้อ2ป่ะคือน้องต้องตั้งแกนเข้าสู่ศูนย์กลางเสมอไม่งั้นทำใจไว้เลยว่าจะทำผิดดังนั้นตรงนี้น้องต้องใช้ปากกาแดงในการจดละ อันนี้เราสรุปย่อนะไม่มานั่งอัลกอริทึมมีอะไรบ้างนะเพราะเราเคยเรียนไปแล้วนะครับสรุปย่อเลยว่าเวลาทำโจทย์ ต้องอะไร ตั้งแกน เข้า สู่ ศูนย์กลาง เสมอ เรียนกับพี่มาทั้งคอร์สแล้วเนาะ ทุกข้อจริงๆไปดูได้เลยทุกข้อเลย ต้องตั้งแกนเข้าสู่ศูนย์กลางเสมอถ้าข้อไหนน้องทำไปแล้วน้องไม่ได้ตั้งแกนเข้าสู่ศูนย์กลางทำใจไว้เลยว่าข้อนั้นน้องทำผิดนะครับ โอเคนะ และ ถ้าเป็นกรณีอะไร วงกลมระนาบดิ่งจำได้ไหมวงกลมระนาบดิ่งนะครับพอไปทำ the algorithm ปรากฏว่าข้อมูลไม่พอน้องอาจจะต้องตั้งสมการอะไรช่วยคะ อนุรักษ์พลังงานช่วยนะครับดังนั้นเนี่ยวงกลมแนวดิ่งนะครับถ้าข้อมูลไม่พอ ตั้งสมการ พลังงานตำแหน่งที่1เท่ากับพลังงานตำแหน่งที่2ช่วย โอเคเนาะ และวงกลมแนวดิ่ง ถ้าน้องเจอโจทย์แนวพิเศษก็คือกรณีวงกลมครบรอบอะไรจำได้ยัง ครบรอบพอดีนะครับถ้าเป็นเชือกก็คืออะไรคะ แรงตึงเชือกเป็นศูนย์นะครับถ้าเป็นอะไร รถเข้ารางโค้งดิ่ง N จะเป็นศูนย์แต่เป็นที่ไหนจุดสุ่มเสี่ยง จุดบนสุดใช่ป่ะนะก็คือที่ จุด บนสุด พอดี เนี่ยวงกลมจบแล้ว โอเคนะขณะที่อะไรคะ เรื่องของแรงโน้มถ่วงตรงนี้ต่อยอด นะคะเรื่องของ gravity gravity ก็คืออะไรนะครับถ้าน้องมีมวล m ใหญ่ และน้องมีมวล m เล็กนะ มันก็ต้องออกแรงอะไรกัน แรงโน้มถ่วงดึงดูดซึ่งกันและกันป้านะครับซึ่งสูตรของแรงโน้มถ่วงคืออะไรจำได้ยัง GMM ส่วน R กำลัง2โอเคนะแล้วถ้าเกิดสมมติน้องเปลี่ยนใหม่ว่าให้อันนี้เป็นโลก และอันนี้เป็นวัตถุ นะคะแท้จริงแล้วแรง F อันนี้คือแรงอะไร mg ป่ะนะดังนั้นถ้าเกิดน้องเขียนตรงนี้ ว่าแท้จริงแล้วมันคือแรง mg น้องก็จะรู้สูตรของอะไรทันที สูตรของ G ป่ะนะก็คือน้องก็จะได้แล้วนะครับว่า G ก็คือจะเป็น GM ส่วน R กำลังสองซึ่งสูตรนี้ไม่ต้องท่อง เพราะเราสามารถพิสูจน์ได้อย่างง่ายๆว่าแรง mg โน้มถ่วงแท้จริงแล้วคือแรงดึงดูดระหว่างมวล โอเคนะ และสุดท้ายครับถ้าอันนี้กำลังโคจรอยู่นะกำลังโคจรอยู่เป็นวงกลมนะครับน้องก็แค่ใช้แรงนี้เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางและทำได้แบบเดิม นะฮะแล้วก็เคปเลอร์อันนั้นถือว่าเป็นส่วนเกินแล้วกัน <laughs> นะเพราะว่าหลายๆโรงเรียนก็ข้ามนะครับแต่เคปเลอร์ก็กฎ3ข้อทวนปากเปล่าก็ได้นะฮะอันหนึ่งก็คือวงโคจรนะครับของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ความจริงเป็นวงรี2นะฮะช่วงเวลาที่ผ่านไปเท่ากันพื้นที่ที่กวาดก็ต้องเท่านะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือกฎของคาบนะคะคาบกำลังสองแปรตามระยะครึ่งแกนเอกกำลังสามอันนี้เคปเลอร์น้องสามารถไปทวนได้ นะและท้ายที่สุดจริงๆแล้วก็คืออะไรฮะท้ายที่สุดจริงๆแล้วก็คือว่าถ้าเป็นกรณีที่อะไรคะ G ไม่คงที่ใช่ไหมพลังงานศักย์โน้มถ่วงของระบบมันจะเป็นไปตามสูตรเลยนะคะ EP เท่ากับติดลบนะฮะ GMM ส่วน R มีกำลังสองไหม ไม่มีนะครับ ครึ่งหน้า A4 ป่ะ เห็นไหม เนี่ยทั้งบทเหลือแค่นี้นะครับนะอ่ะดังนั้นสำหรับบทนี้วงกลมก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าน้องๆก็จะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ในการทำโจทย์ไปอย่าง หนักหน่วงนะครับนะหวังว่าน้องๆจะฝึกทำโจทย์เยอะๆนะครับและพี่บอกน้องๆเลยนะครับว่าน้องอยากเก่ง Physics น้องจะต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆด้วย นะน้องไม่สามารถจะเก่ง Physics ได้ด้วยการเรียนอย่างเดียวนะครับเหมือนกับว่าถ้าน้องอยากจะว่ายน้ำเป็น น้องไม่สามารถว่ายน้ำเป็นได้ด้วยการอ่านแค่คู่มือการว่ายน้ำน้องต้องลงสระน้ำไปว่ายน้ำจริงๆนะครับเช่นเดียวกันถ้าน้องอยากจะเก่ง Physics น้องต้องฝึกทำโจทย์ด้วยตัวเองจริงๆก่อนจะดูเฉลยนะครับนะแต่ที่ผ่านมาไม่ว่าจะไงก็ตามนะครับทุกอย่างมีการเริ่มต้นได้เสมอนะจนจบคอร์สแล้วถ้าน้องคนไหนยังรู้ตัวว่ายังไม่ได้ทำการบ้าน กลับไปทำซะนะฮะกลับไปทำซะและน้องคนไหนที่รู้ตัวว่าข้อสอบที่โรงเรียนตัวเองออกยากอย่าลืมฝึกทำโจทย์ข้อ Advanced ที่พี่ได้ทำ QR code สแกนเอาไว้ด้วย นะครับน้องสแกนโค้ดไทยชนะได้น้องก็สามารถสแกนโค้ดพี่ได้เหมือนกันนะฮะสแกนด้วยวิธีเดียวกัน โอเคป่ะนะและสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมว่าวันนี้เรียนวงกลมเสร็จแล้วฝึกทำโจทย์เสร็จแล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะเลยฮะ แปรงฟันกันนอนด้วยนะครับนะวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ